เสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียก
ต้องหมดยก
ได้ทอแสง จะรักแรงยามเมื่อคน
กดให้มันโฟกัส กดแค่โฟกัส พอแล้วก็ปล่อย แล้วก็กดบันทึก
ยืนล้อมกันเนาะ เดี๋ยวผมจะแรปครับ ยืนล้อม เดี๋ยวผมจะยืนแรปตรงกลาง
มาล้อมวงหน่อยครับล้อมวงหน่อย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยใครอยากอยู่ใน MV
เหมาะกับพวกมึงที่เสือกทะลึ่งมายึดอำนาจรัฐประหารให้โลกทึ่งจึงเกิดคำถามว่ารัฐบาลที่มาจากปลายกระบอกปืนที่บอกว่ายืนอยู่ข้างประชาเอาค่าภาษีไปแดกคลื่นมึงแดกตีนไม่ไอสัตว์อย่างกับพวกมึงทำกับประชามึงอ้าปากเอาคอนเวิร์ตไปแทะเล่นไอ้พวกหมารับใช้ศักดินามียศถาประดับป่าที่หวงแหนในอำนาจฟาดห่วงฟาดงาศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
หาคนถืออันก็ได้ ด่าทอที่ระบบไม่ได้ด่าที่ตัวบุคคล
ต่อไปก็ยังไม่มีใครมารับแต่ไม่เป็นไรก็เป็นตามปกติ ซึ่งหนังสือได้แจ้งรับทราบการ
อ๋อ
ได้ไหมครับ
ใครอยากถ่ายรูปกับพี่เป็นนะครับถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนต่อกันไปที่สวนจนของเรานะ เอาขอเสียงปรบมือให้แม่ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เป็ดที่ปกป้องประชาชนหน่อย พ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องนี้เนี่ยมีการกระทบกระทั่งกันถึงที่เกือบจะทะเลาะนะครับ ในเหตุการณ์เนี่ยผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าในระหว่างที่เรากำลังนั่งทานข้าวกันอยู่เนี่ยนะครับ
บ่ห้าปะยุด บ่ห้ากินตับ บ่ห้ากินไต บ่ห้าหัวในก็บ่ห้าหมอ เดี๋ยวหาจะเอาตี๋นเขี่ยเหียเปิ้น บ่ห้าไปจุดก็บ่ห้าสังฆัง ไอ้สอนละนั่งของตายไปเถิดครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ มวลมหาประชาชนพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ถ้าการเมืองดี ประเทศไทยเฮาคงพัฒนาได้กว่านี้ งบประมาณในแต่ละปี 2.2 ล้านล้าน เป็นจำนวนมากมหาศาล ซึ่งถ้าหากนักการเมืองมันดี การเมืองมันดี ประเทศไทยจะบ่น้อยหน้าประเทศใดๆ ในแถบอาเซียน
เอาปีจัญไรเนาะ หากท่านใดตี้ได้เขียนโพธิ์อิฐลงสะตวงแล้วนะครับ ก็ขอหื้อตั้งจิตอธิษฐานสาปแจ้งมันเนาะ เฮาก็จะได้ทำพิธีสาปแจ้งมันละเนาะ จะต้องพิธีมัน